ที่รักของทุกๆคน ไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ว่าทั่วโลกไปเลยค่ะ ก็มีความสุขมากๆค่ะ อยู่กับองค์กรไปนานๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่าฮะอ่ะหนูเอาสักหน่อยไหม
ค่ะ
ก็อยากอวยพรพี่ฟ้าขอให้พี่ฟ้ามีความสุขมากๆ แล้วก็ที่หนูถาม แล้วก็แบบเป็นห่วงอยู่ตลอดก็เรื่องอาหารการกิน อยากให้พี่ฟ้าแบบกินของที่มีแบบสุขภาพที่ดีให้เยอะขึ้นนะคะลดผงชูรสลงมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นห่วงอยากให้แบบพี่ฟ้าสุขภาพแข็งแรง เพราะว่างานหนักงานแน่นทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นห่วงแล้วก็ขอให้พี่ฟ้าแบบยิ่งโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็คิดอะไรขอให้พี่ฟ้าสมปรารถนาทุกอย่างก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นผู้จับมือกันในวันนั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ เร็วฮะคุณอุ้มไม้ด้านนู้นครับ
ก็ แม่งก็ Happy Birthday นะคะพี่ขอให้พี่ดังก็ดังขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ถ้าเนี่ยงานคอนเสิร์ตอันนี้แบบช่างหน้าผมสไตลิสต์ไม่มีหนูรับได้นะ
ไม่ต้องบอกพี่นี่บอกคนนี้นี่
หนูแต่งหน้าทำผมเก่งนะคะบอส
เมื่อกี้แอบอยู่ตรงนู้นไม่รู้ว่าป๊าป๊าได้ยินเสียงหนูหรือเปล่าหนูบอกว่า นะคะก็ Happy Birthday พี่ฟ้านะคะ ขอให้พี่ฟ้ามีความสุขมากๆ ก็จริงๆหนูว่าพี่ฟ้าน่าจะมีทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากจะขอให้พี่ฟ้าในปีนี้ก็คือสุขภาพแข็งแรงนะคะ หลักๆเลยคือเรื่องสุขภาพอยากให้พี่ฟ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อการทำงานนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ฟ้าร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนกระเป๋าใบใหญ่ๆ เอาใส่หนูไปด้วยก็ได้นะคะแม่ค้าเมื่อกี้ค่ะ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขินนะ ก็ Happy Birthday
แต่งตัวน่ารักมากด้วยมาตรงธีม
ตรงธีมค่ะ ก็ขอให้พี่ฟ้ามีความสุขมากร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนรักพี่อิงฟ้าต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคมาถ่ายรูปคู่ชาลอตมาตรงนี้ นะฮะหนักตรงนี้ ตรงนี้อะไรคะ
เมื่อกี้อยู่ข้างหลังแต่ดูไลฟ์อยู่ ขอบคุณแม่ออนนะคะสำหรับบ้าน นึกว่าแม่ออนลืมไปแล้วแต่ว่า ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะถ่ายภาพหมู่ นะครับ
มีทุกคนนี้เราอยู่ที่ ซีอาร์พอนะครับงานวันเกิดอิงฟ้า ตอนนี้มีปัญหาตลอดเลยตัวของ TikTok โดนเตือนเรื่อง การจำกัดอายุ